สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานี วันนี้พามาดูงาน Modify ชุดเกียร์ DC หกสิบ ใส่ปั๊ม DC เจ็ดสิบ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ สร้างชุด Modify นี้ขึ้นมาเพื่อ อแก้ไขปัญหาปั๊ม DC หกสิบ ซึ่งมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ Accessory อุปกรณ์ต่างๆ อะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ส่วนปั๊ม DC เจ็ดสิบ ค่อนข้างที่จะมีเยอะในท้องตลาด แล้วก็ สามารถ นำมา modify เพื่อให้ใส่กับชุดเกียร์ DC หกสิบ ได้นะครับ โดยเราจะแก้ไข เป็นบางจุดของเจ้าตัวเสื้อนะครับ ส่วนรายละเอียดเกียร์ ชุดเฟืองก็ยังเหมือนเดิมทุกจุดนะครับ จุดประสงค์ที่สร้างขึ้นมาก็ ดังที่แจ้ง แล้วก็ รถ DC หกสิบ ในบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะพอสมควรนะครับเราจึงต้องทำการ modify เพื่อตอบสนองกับ การใช้งานของเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ท่านใดที่มีรถ DC หกสิบ ต้องการใส่ปั๊ม DC เจ็ดสิบ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิป โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ